สวัสดีครับคุณอยู่กับผมในช่องชวนน้องเล่น Poker นะครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับกับการรีวิว hand ที่เล่นไปกับน้องวันนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมีอยู่สอง part นะครับ part แรกนะครับ ก็จะเป็น part ที่ผมเล่นแล้วผมชนะนะครับก็จะขึ้นมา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  แล้วก็สุดท้ายนะครับ part ที่สองก็จะเป็นไพ่ที่ผมเล่นแล้วแพ้แพ้แพ้แล้วสุดท้ายเป็นไงไปดูกันครับ โอเค ผมมี Queen กับ Jack นะครับ offsuit นะครับ King อ่าแล้วก็ flop run มาเป็น King สิบ สอง แล้วก็ turn มาเป็น เก้า ผมติด straight นะครับ ผม bet ขึ้นไปนะครับ น้องก็ call มานะส่วนสุดท้ายผมใส่ไปหมดหน้าตักนะครับ น้องก็ชะเง้อมาดูผมแล้ว ผมยังไม่ได้ตั้งตัวนะครับ น้องก็เห็นไพ่ผมก็หมอบทิ้งไปเสียดายมาก ผมเล่นใกล้น้องแล้วผมก็ขยับเล่นไปไกลๆหน่อยนะครับ ต่อไปผมมีคู่สิบนะครับ ผมไปไปห้าพันน้องคิดคิด call มานะครับ มัน flop มาเป็นหกสองตัวกับ A นะครับ ก็ Rainbow มา turn มาเป็นเจ็ดนะครับ River น้อง bet ขึ้นมา แปดพันห้าร้อย นะครับ เพื่อจะให้ผมหมอบแล้วมั้งครับ แต่ผมไม่หมอบครับ ผมมีคู่สิบนะฮะ แต่ก็น่ากลัวอยู่ River มาเป็นหกอีกตัวครับ ก็ผมติด Full House นะครับ น้องมีห้ากับสี่นะครับ ห้ากับสี่ซูทนะครับ ดอกจิกนะครับมันชนะมา ผมมีคู่ A นะครับ คู่ที่ดีที่สุดใน Poker แล้วครับ โอเค flop มาเป็น Queen Jack เจ็ดนะครับสองโพดำหนึ่งโพแดงนะครับสอง spade ใช่ไหมครับเขาเรียกว่า spade นะ A มานะครับ ผมมีทริปนะครับ ผม all in ไป น้องจะมาแบบไหนเอ่ย คิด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 น้อง call ครับ แล้วโดนผมไปเต็มเต็มอะครับ น้องเหลือห้าห้าหมื่นแล้วครับ ต่อไปสี่กับ Queen นะครับหัวสี่กับ Queen offsuit นะครับ น้อง bet มาแปดพันผมก็ call ไปผมติด heart นะครับพอพอแล้วก็ turn มาเป็นแปดนะครับ River มาเป็น King นะครับ ผมก็ call ไปเรื่อยๆครับ ผมก็โอเคครับ น้องมีแจ็คกับ A นะครับ offsuit ผมชนะมา โอเค ผมมี King กับสิบนะครับ น้องจะทำยังไงเอ่ย bet มา ห้าพันนะผม call ไปครับ ผมติด สิบ นะครับ flop มาเป็นห้าแจ็คสิบนะครับ Rainbow turn มาเป็น A นะครับ A club นะฮะผมก็ยัง call ผมมี สองคู่นะครับ แล้วเสร็จทีนี้ผม bet ไป สองหมื่นหกพัน นะครับ น้อง all in มาผมก็จัดให้ครับ น้องมีแค่ A นะครับ ผมมีหกนะครับ น้องคงคิดว่าผมติดคู่เดียวแล้วมั้งค่ะ น้องก็หมกแล้วก็เดี๋ยวก็เติมมาอีกสองนะครับ ผมมีสิบกับ A นะครับ น้อง call มา ผม raise ขึ้นไป หกพันห้าร้อย นะครับ โอเค flop มาเป็น Jack nine Queen นะครับ หัวใจหมดเลยนะครับ turn มาสี่ River มาหกนะครับ ผมติด Flush นะครับ ผมก็อ๋อผมก็ใส่ไป max เลยครับ น้องก็หมอบไปนะครับ โอเค ผมมีห้ากับหัวห้ากับ A นะครับ suit นะครับ flop มาเป็นเก้า สองใบกับสามนะครับ หลังจากนี้นะครับผมถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ผมจะเสีย เริ่มเสียละ เริ่มกลับไปเสียเสียเสียนะครับ น้องติด trip นะครับเก้า สามตัว ผมแพ้ไป ผมมีห้ากับ Jack นะครับ diamond นะครับ flop มาสอง diamond แล้วก็หนึ่งหัวใจนะครับ ก็มา turn มา turn มาเป็นผมติด flush ตรง turn นะครับ น้องอ๋อผมก็ใส่ไปครับอ๋อน้องก็ติด full house นะครับ ผมติดแค่ flush นะครับ ผมติดน้อยกว่าน้องเขานะครับ โดนไปครับ โดนไปสองแล้วครับ ผมมีสามกับห้านะครับ ผม call ไป ผมติดห้านะครับ turn มาเป็นสอง river มาเป็น A นะครับ น้อง bet มาผมก็หมอบไปครับ ผมมีห้ากับสี่นะครับไพ่ connect off suit นะครับ board run มา flop มาสอง สาม แปดนะครับ Rainbow น้อง bet มา หกพัน ผมก็ call ไปนะครับ turn มา Queen นะครับ River มาห้านะครับ ผมติดห้าใบเดียวนะครับ น้องติดแปด <laughs> ก็โดนไปครับ ตามนี้ก็โดนไป น้องยามอยู่ข้างๆ ผมมี King กับห้า off suit นะครับ flop มาหัวใจหมดเลยครับ ผมติด flush ผมใส่ไป max นะครับ นี่ครับ ผมเซ็งตรงนี้แหละครับ เพราะมีน้องคนหนึ่งเขามาเล่นปุ๊บ เออเขามาดูไพ่ของชอนใช่ไหมครับ แล้วก็ชอนก็สั่งให้มาดูไพ่ผม แล้วก็ไปบอกเขานะครับ สุดท้ายเขาก็หมอบทิ้งไปครับ ผมเซ็งมากครับ แล้วตอนสุดท้ายเขาก็เฉลยมาให้ผมว่าเขาถือคู่เขาถือเขาถือเขามีแจ็คหัวใจนะครับ แล้วผมก็มี king ก็ใหญ่กว่าเขา เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อกี้เขาสู้มาปุ๊บเขาก็แพ้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเล่นคลายเครียดนะครับ เราไม่ได้ว่าอะไรนะครับ <laughs> โอเค สาม Queen Jack นะครับ ผมมี Queen นะครับ ผมติด Queen board run มา น่ากลัวมากครับ น่าจะมี flush ได้ ติด flush ได้ ผมมีสองคู่นะครับ ผมใส่ไปหมด max นะครับ น้องก็หมอบไปครับ ผมมีคู่สี่นะครับ ผม raise ไป สิบสี่นะครับ flop มาสิบ สิบแจ็คนะครับ ผมก็ยัง bet อยู่ครับ น้องก็ตามมาครับ เก้า turn มาเก้านะครับ มี flush draw เพียบนะครับ เอาแล้วครับ turn river มาเป็นสอง น้องมี jack กับ eight หัวใจครับ ผมโดนไปเลยครับ เอาครับ ย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้ค่ะ ผมมีสามกับเก้าซูทนะครับ หัวใจ ทำไมไม่มาตอนนี้สิเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไรครับ ขอไปขอไปผมจะเล่นมั่วแล้วครับ หลังๆ เอาครับ น้องติดสองผมก็แพ้ไปครับ ผมมีเก้ากับสามเอง โอเค มีเจ็ดกับสิบนะครับ เช็คไป ผมติดสิบนะครับ turn มาเป็นแปด ผมก็ยัง call ไปนะครับริเวอร์มาเป็นสองนะครับ น้องมีคู่ king นะครับ ก็โดนอีกแล้วครับ ผมมีแปดหัวใจครับแปดกับ king หัวใจครับ raise ไปสองหมื่นห้า น้องตามมา ผมก็ raise ขึ้นไปอีกนะฮะ flop มาสีดำหมด ผม raise ไปอีกหมื่นสี่ ผมติด king นะครับ ผมก็ยัง raise ไปอยู่นะครับ น้องก็หมอบทิ้งไปครับ ผมน่าจะ all in ไปเลยนะ all in ไปตั้งแต่แรกนะ ถ้า <laughs> ผมรู้อย่างเงี้ย <laughs> ผมติดหกนะครับ ผมมีหกกับ jack offsuit นะครับ board run มามีหกมีเจ็ดมีสามนะครับสองดอกจิกหนึ่งข้าวหลามตัดนะครับ น้อง bet มาสองหมื่นห้าผมก็หมอบทิ้งไป ผมคิดว่าน้องเขาน่าจะมีคู่ใหญ่กว่า ผมมีคู่เจ็ดนะครับ น้อง bet มาหมื่นสองผมก็ยัง bet ผมก็ยัง call ไปนะครับ flop มาเป็น เอ หก แจ็คสองหัวใจหนึ่งโพดำนะครับ เอาละครับ น้อง all in มา ผม call ไป แล้วผมก็โดนไป เพราะน้องมีสองคู่นะครับ <sighs> เนี่ยแหละครับ ช่วงแรกก็ขึ้น เอา พอเสียหลักนิดเดียวครับ ลงหมดนะครับ หมดตัวครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ คลิปนี้คลิปที่สาม อี พี episode สาม นะครับ กับช่องชวนน้องเล่น Poker นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์แล้วกันครับ คลิปนี้ก็เศร้าๆหน่อยแพ้นะครับ โอเคครับ ฝากไว้ครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย